คือคนไทยเป็นอะไรหรอ ถามจริง คนไทยเป็นอะไร เฮ้ย คุณจะให้อยู่ใต้ฝ่าตีนพวกคุณไปถึงไหนอ่ะ รู้ว่าเขาไม่มีทางสู้ รู้ว่าเขาตอบโต้ไม่ได้ แต่ก็เหยียบเขาเนาะพวกเนี้ย ไอ้พวกที่มีอยู่ 2-3% เนี่ย
ผลของการกระทำนะครับพี่น้องกำลังออกดอกออกผลนะครับสำหรับแรงงานพม่าหรือว่าแรงงานเถื่อนนะครับพี่น้องที่เข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยเฮาแล้วก็พากันตั้งกลุ่มตั้งแก๊งหรือว่าแสดงตัวเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับพี่น้องข่มขู่คนไทยทำลายคนไทยนะครับแม้กระทั่งการเว้าการจาจังบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับทั้งมีวีซ่าถือกฎหมายหรือว่าบ่มีวีซ่านะครับต้องพึงสังวรไว้นะครับว่าการที่แรงงานต่างชาตินะครับที่บ่เป็นพลเมืองของประเทศนั้นๆไปทำงานอยู่ประเทศอื่นนะครับเฮาต้องอยู่แบบเจียมตัวนะครับต้องรู้อยู่นะครับพี่น้องต้องใช้ชีวิตให้เป็นถ้าบ่ซั่นสิเดือดร้อนจังกรณีของพม่าในตอนนี้นะครับที่พากันออกมาเว้าออกมาเรียกร้องแม่นบ่พี่น้องก็มีหลายๆเคสนะครับที่เกิดขึ้นบ่ว่าสิเป็นพม่ากัมพูชาหรือว่าลาวนะครับที่ได้ออกมาเว้าให้คนไทยเว้าให้ประเทศไทยแต่ว่าตัวเจ้าของเองยังอาศัยแผ่นดินไทยทำมาหากินอยู่นะครับนั่นแหละครับมันเดือดร้อนนะครับเพราะว่าคนไทยก็บ่ยอมตอนนี้นะครับตม.ไทยเฮาได้ลงกวาดล้างหลายพี่น้องนะครับทำงานอย่างจริงจังครับเพราะว่าพากันท้าทายกับกฎหมายไทยท้าทายกับระบบของไทยเฮานะครับคนไทยเฮาก็บ่ยอมครับในเมื่อคนที่เป็นเจ้าของบ้านได้รับความเดือดร้อนแม่นบ่พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้รับชมคลิปต่อไปนี่แหละครับที่ตม.ได้ลงตรวจนะครับบัตรตรวจพาสปอร์ตตามตลาดหรือว่าตามชุมชนต่างๆหรือว่าตามโรงงานนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยมันคือเฮาคือเจ้าบ้านนะครับเฮาคือเจ้าบ้านคนที่เป็นเจ้าบ้านในเมื่อได้รับความเดือดร้อนมันก็ต้องมีผลสำหรับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับคนดีก็ดีไปแต่ว่าก็ได้รับความเดือดร้อนคือกันพี่น้องเพราะว่าย้อนคนแค่บ่จักคนนะครับจังกรณีของพม่าที่เข้ามาเฮามองได้หลายอย่างเลยพี่น้องเข้ามาบางคนนะครับเฮาอาจสินึกไปถึงการส่องสุมกำลังหรือว่านะครับเป็นการคือเฮาต้อง รักษาความสงบหรือว่าความมั่นคงของประเทศชาติเป็นที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้พม่ากะเฮาก็รู้กันอยู่ครับ อยู่ในภาวะหยัง แม่นบ่พี่น้องนะครับ แต่ว่าคนที่เข้ามาบ่พากันอยู่ให้เป็นนะครับ อันนี้แอดมินขอเว้าตรงๆเลยนะครับ บ่แม่นแต่กรณีของแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ ที่สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยเฮาเจ้าบ้าน คนไทยเองคือกันพี่น้องนะครับ ที่ไปทำงานอยู่ในต่างประเทศนะครับ บ่ว่าสิเป็นไต้หวัน บ่ว่าสิเป็นเกาหลีใต้นะครับ บ่ว่าสิเป็นญี่ปุ่นนะครับ เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศใดๆก็คือกันครับ เฮาก็อยู่ให้เป็นนะครับ ถ้าอยู่บ่เป็นปั๊บ พี่น้องเห็นบ่ครับ ไต้หวันตอนนี้มีผีน้อยเป็นจำนวนมาก ล่าสุดก็จับได้เป็น 50-60 คนนะครับ รวมทั้งเอเจนซี่นะครับ ที่นำพาแรงงานผิดกฎหมายเข้าไป นั่นแหละครับ แอดมินเฮ็ดงานในไต้หวันมาก่อนครับพี่น้อง แอดมินรู้ว่าสถานการณ์ในไต้หวันมันเป็นแบบใดครับ มันอยู่ ถ้าเฮาบ่อยู่บ่ถืกกฎหมายนี่อยู่ลำบากพี่น้อง แล้วก็ได้เห็นในเกาหลีอีกประเทศหนึ่งครับ คือประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใน เขาเจ้ามักความสงบพี่น้องนะครับ แม้แต่การขึ้นรถเมล์นี่ก็คือกัน เฮาสิไปเว้ากันเสียงดังโหวกเหวกโวยวาย คุยกันยองแยงยองแยงนี่ คนขับรถสิฮ้องมาเลยนะครับว่า อย่าคุยกันบนรถนะครับ รถเมล์นะครับพี่น้อง เฮาคือเว้ากันบ่ได้เลย อันนี้คือเกาหลีนะครับ แล้วที่เป็นปัญหานะครับ จั่งไต้หวันกับเกาหลีนี่คือหนักที่สุดนะครับ ในประเภทการทะเลาะวิวาท การเล่นการพนันนะครับ เรื่องยาเสพติด อันนี้ก็คือคนไทยเฮาบอกตรงเลยครับว่า สิ่งหมู่นี้แอดมินเห็นมาก่อน เฮ็ดมาก่อนนะครับ จั่งเว้าได้นะครับพี่น้อง บ่อยากให้คนไทยเฮานะครับ ที่ออกไปเฮ็ดงานในต่างประเทศนะครับ บ่ว่าประเทศใดๆก็แล้วแต่ที่ไปนะครับ ให้อยู่ให้เป็นนะครับ ถ้าอยู่บ่เป็น ตม. บ้านเขาก็ต้องลงกวาดขันนะครับ ตอนนี้จั่งเกาหลี จั่งไต้หวันนี่ กวาดหนักนะครับพี่น้อง กวาดหนักหลายนะครับ ก็อยากให้พี่น้องพึงสังวรนะครับ ว่าการที่เฮาไปเฮ็ดงานในต่างประเทศนะครับ เฮาบ่แม่นเจ้าบ้านนะครับ เฮาขอให้เฮารักษาความสงบของเฮานะครับ อยู่แบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ บ่แม่นไปอยู่แบบก่างใส่เจ้าบ้าน เดินประท้วง หรือว่าชุมนุมส่งเสียงดังนะครับ ทะเลาะวิวาทนะครับ พี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอให้ทุกคนนะครับ รู้จักอยู่ รู้จักใช้ชีวิตในต่างแดนให้เป็นนะครับ พี่น้อง คือจั่งพม่านั่นแหละครับ ที่เขามาอยู่บ้านเฮาที่เกิดเรื่องเกิดราวก็ย้อนแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งคลิปนำกันว่า ตม. ไทยเฮ็ดงานหนักขนาดใดครับ ตอนนี้เอาจริงกับเรื่องพวกนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามรัฐพาเที่ยวชาแนลเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
นู่นไปแล้วนู่นบานเลย
คนไม่มีเอกสาร แสดงให้เจ้าหน้าที่ดู เดินเข้าสัตว์
เจ้าเดียวกันเหรอ อะไรจะหนีไปไหนเนาะ
เอาปูนไปเทครับ
ปูนไปเท เดี๋ยว กี่คน มานี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
มีพาสปอร์ตไหม มีไหม พาสปอร์ต
นี่ทานได้อยู่ นี่อันนี้ทางอย่างเดียว
อันนี้มีบัตรไหม คนไทยดู เขาต้องทำอะไร เป็นที่เดียวกันไหม สาขาใครไปแจ้งสาขาไป เข้าที่
นายจ้างอยู่ไหน อ๋อ โอเคถูกต้องครับอันนี้มีบัตรถูกต้องนะ เป็นนายจ้างต้องขอบัตรครับ มีรูปไหม ใบขับขี่ก็ได้ มีบัตรถูกต้องมีเอกสารถูกต้องนะครับนี่คือนายจ้าง นะครับ
ใบแจ้งที่พักอาศัย ใบแจ้งที่อยู่ เนี่ยตรงนี้ อันนี้แรงงานแต่ไม่แจ้งที่พักอาศัย
ค่ะพี่สาวหนู เอานี่โล เอาอันนี้โลนึงค่ะ
ตามเสื้อเหลืองไปดูหน่อย ขอไว้เวิร์กหน่อย คนไทยอยู่ไหน คนไทยอยู่ไหนในร้าน มีคนไทยไหม ไหนคนไทย คนไหนคนไทย เสื้อแดง
ผู้หญิง
คนเนี้ยคือเจ้าของ
อยู่ที่เก่าเนี่ย
อ่า